ฮอดแล้วครับบังฮัดเฮ้ย
ครับมาชมอุ๋งอิงนะครับ
ปาดแบะเลยนี่
วันนี้อุ๋งอิงจะให้โชค เลขอะไรครับงวดวันที่ 2 พฤษภา
มี92 29 ปะ
29 หมดค่ะบอสโจ
2566
เอา 92ก็ได้เอา
ตอน ลงเสาเอกนั่นให้ 2992 ไปแล้วแต่วันนี้มีลอตเตอรี่มาขายให้ถึงห้องส่งห้องอัดบันทึกเสียงนะครับ
งวดที่แล้วเห็นว่า 815 เต็มๆเลยนี่ เรียกออกชิ้นหน่อยก้อนเหล็กไงออก
ดีว่าบอสโจก็ซื้อไปแล้วนะครับเลข
เออนี่แหละเอามาเอาจักบาท
2992 ก็เป็นปึกเลยนะครับ
เอานี่แหละเอา 92 29พอแล้ว
มี8 ใบนะคะบอสโจใบละ100 ค่ะ
เดี๋ยวรอดูวินาทีสำคัญนะไปดูวินาทีสำคัญ อันนี้นะครับจ่ายแล้วนะครับเห็นไหมครับเนี่ย92 29ปึกเลย ทีนี้เรียกให้อุ๋งอิ๋งมาช่วยซื้อนะ
พอแล้วครับพอแล้ว
ขอบคุณค่ะโชคดีโชคหมานนะคะบอส
เดี๋ยวเรียกให้อุ๋งอิ๋งมาช่วยซื้อนะเขาบอกว่ามันหวานเด้อมันว่า
ครับปัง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 
ขอบคุณค่ะ
ปังปัง
เย้
อุ๋งอิ๋งมาอุ๋งอิ๋งจะจับเลขอะไรเอาให้เงินละ
เรียกสองใบ จับก่อนเอา
จับเลขให้เอื้อได้โอเค
ของพ่อเอา จับตัวใดก็จับ
ก็อิดออดนิดหน่อยก็อยากไม่อยากให้จับให้หรอกครับ
ให้พ่อเพื่อนี่
ซุปตาของเราอ้าวไม่เอาใบนี้ไม่เอาละ
เพิ่นจะจับตัวใดพูดแล้ว
ไม่เอาใบไหนดี
เอ้ยเพิ่นจับรถยังให้แม่ค่ะ
ดึงนี่ละง่ายดี
นะครับสองเบ
ดูนะครับอุ๋งอิงจับเลขอะไรครับอุ๋งอิงจับเลขอะไรครับ
ิงสองใบ ของพ่อเก่าเก่าอุ้งอิงเป็น
โอ้โหนี่คืออุ๋งอิงจับเลขนี้นะครับ863 870นะครับตัดซื้อก็คือ70 87หรือ86หรือ63 63นั่นก็เป็น93ได้นะครับ7007อุ๋งอิงจับให้เลขนี้นะจ๊ะให้กับบอสโจเขา ชมแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการชมนะจ๊ะนะจ๊ะ
บ่บอกบ่ปาก
นี่ไงครับนี่ครับซื้อเสร็จก็ไม่พูดไม่จ้าไม่ดึงออกให้ก็ไม่ได้พูดไม่จ้าอะไรทั้งสิ้นแล้วครับ
มึงเอาบ่ปาก
กระโดดเย้งเย้งยังกับเด็กน้อย ว่าอุ๋งอิงนี้เป็นคนมีเซนส์นะครับเป็นเด็กมีเซนส์นะครับ อัจฉริยะ ด้วยด้านเสียงร้องการจดจำเนื้อเพลงทำนองจังหวะ เป๊ะเลย ดังนั้นก็บอกว่ามี sixth sense เคยให้ เข้าตรงๆมาแล้วนะครับ
เอาโอเคครับ
08 กับ 2552 ดังสนั่นมีคนถูกรางวัลที่ 1 ด้วยนะ
มันเหลืออยู่เศษเด้มันเหลืออยู่เศษสองใบพอดีให้เพิ่นจับเพื่อเพิ่นเอาเฮงให้พ่อ
นี่นะครับ โอเคนะจ๊ะเขาได้มาแล้วนะจ๊ะนี่เลของอิงนะครับเนี่ยพ่อเขาก็ถือเดินตามไป นี่นะครับ
แมน
นั่นนะสวัสดีครับ